เมื่อเข้ามายังหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด OBS ที่ F4 ค่ะ ค่ะให้เราคลายล็อกเลนส์กระดกค่ะ แล้วเลื่อนเลนส์กระดกขึ้นนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการหาค่าความสูงได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาหาค่าความสูงโดยใช้โปรแกรม REM ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น Set 530RK มือ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานแล้วขั้นตอนกันเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเข้าไปตั้งค่าหน้าเป้าของเรานะคะ แล้วเลือกโหมดการยิงค่ะ โดยกดเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้าที่ 2 กดที่ฟังก์ชันค่ะ แล้วเลือกเข้า EDM ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกโหมดการยิงนะคะสำหรับคลิปนี้หนึ่งจะเลือกโหมดการยิงที่ 1 ครั้งนะคะ ต่อมาค่ะเลือกชนิดของเป้าของเรานะคะ คลิปนี้นะคะ 1 ยิงแบบปริซึมนะคะ ก็จะเป็นยิงแบบปริซึมแบบนี้นะคะ offset -30 นะคะ ต่อมาค่ะนี่ก็จะเป็นอุณหภูมิของตัวกล้องนะคะ จากนั้นนะคะกด Enter ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราไปที่ปุ่มรูปไฟค่ะ เพื่อทำการเปิดไฟหน้าจอค่ะ กด 1 ครั้งนะคะ จากนั้นนะคะกดอีก 1 ครั้งค่ะ เพื่อเปิดเลเซอร์ค่ะ เมื่อทำการเปิดเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่เมนู F1 ค่ะ แล้วเลือกเข้าโปรแกรม REM ค่ะ โดยกดลูกศรเลื่อนลงมานะคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ก็กด Enter เข้ามาค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากด OBS ที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณค่าระยะออกมาให้เราก่อนนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังเป้าปริซึมให้เรานะคะ ต่อไปนะคะ หากเราต้องการหาค่าความสูงนะคะ ให้เรากดที่ F2 REM ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราคลายล็อกเลนส์กระดกค่ะ แล้วเลื่อนเลนส์กระดกขึ้นนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการหาค่าความสูงได้เลยค่ะ เมื่อได้จุดที่เราต้องการหาค่าความสูงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กด stop ที่ F4 ค่ะ เมื่อกด stop นะคะ เราก็จะได้ค่าความสูงตรงจุดที่เราหาค่าแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ 0.67 เซนกับอีก 95 มิลนะคะ หากเราต้องการบันทึกจุดนี้นะคะ ก็ให้กดที่ REC F3 ค่ะ ค่ะตัวกล้องก็จะทำการบันทึกจุดนี้ให้เราแล้วนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งานเบื้องต้นนะคะ โปรแกรม REM ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น Set 530RK มือ 2 ค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือว่ามือ 2 นะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number 1 จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้นะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ